อัปเดตสินค้าเข้าวันที่ 10 เดือน 9 ปี 68 ครับ รอบนี้จะเป็นสินค้าจากค่าย Pioneer และ V-Bass V-Bass จะเป็นคันตีเหยื่อปลอมนะครับ <coughs> รุ่น revenger v3 ตัวนี้บริษัทเขาบอกว่าเป็นคันที่เหนียวมาก ตัวนี้เราจะเข้ามาแค่ weight เดียวนะครับ เป็น weight 8-17 lb ส่วน weight 10-20 lb จะเข้ามาตามทีหลังนะครับ คัน revenger 6.6 ฟุต เราจะได้มาทั้ง 1 ท่อนและ 2 ท่อนทั้ง bait และ spin ส่วน 7 ฟุตจะได้มาแค่เฉพาะ 2 ท่อนนะครับ weight 8-17 lb เท่านั้น ด้ามจะเป็นด้ามกาไฟทรงเบสบอลนะครับ มือจับเนี่ยจะเป็นไม้ก๊อก ส่วนที่มีลูกเล่นอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็น foregrip นะครับ ตัวนี้จะมีเสียงติ๊ก จะมีเสียงติ๊กเวลาหมุนนะ สีออกจะเป็นออกเปลือกมังคุดนะครับ สีจะออกเป็นเปลือกมังคุด เหนือโลโก้จะเป็นลาย X Cross นะ อันนี้เขาบอกว่าพันเพิ่มขึ้นมาเพื่อเพิ่มความเหนียวของคันนะครับ มีเข้ามาทั้ง1 6.6 ฟุต มีเข้ามาทั้ง 1 ท่อนและ 2 ท่อน ส่วน 7 ฟุต มีเข้ามาเฉพาะ 2 ท่อน 8-17 lb เท่านั้น สาย PE Hug ครับ สาย PE Hug จากค่าย Pioneer ตัวนี้จะมีเข้ามาทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นสีเขียวเป็น dark green ความยาว 100 เมตร เป็นสีเดียวนะ ตัวนี้จะเหลือไม่ครบเบอร์แล้วนะครับ เพราะเข้ามาก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนสีที่เข้ามาเพิ่มจะเป็นสีดำ black นะครับ ตัวนี้จะมีเข้ามา PE 1 ถึง PE 4 ส่วนสาย multicolor นะครับ ตัวนี้จะสลับสีทุกๆ 10 เมตร สีตามนี้เลย ตัวนี้จะเข้ามา PE 1 ถึง PE 4 นะครับ PE 1 ก็ 20 ปอนด์ PE 2 30 ปอนด์ PE 3 40 ปอนด์ และ PE 4 50 ปอนด์ ตัวเบ็ดตกกุ้งไพโอเนียครับ ตัวนี้พาวฮุก จะมีเข้ามาเพิ่มเบอร์ 1O และ 2O จริง ๆ มันจะมีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 ด้วย แต่ว่าบางเบอร์มันสินค้าหมดนะครับ เข้ามาเพิ่มก็เบอร์ 1O กับ 2O เบอร์ละประมาณ 1,000 ซอง ส่วนตัวรอกจะมีเข้ามาเติมเป็นของ Falcon นะครับ Falcon ของ Pioneer ตัวนี้สเปคดีราคาถูกนะครับ แขนหมุนจะเป็นแบบเกลียวนะ แขนหมุนจะเป็นแบบเกลียว spool จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ จะมีCNC ไว้กันสายลื่นนะครับ6ตัวนี้5+1 BB นะ5+1 BB ถือว่าลื่นพอสมควรเลย มีสีเดียวนะครับ มีเบอร์ 1